สบายดีสวัสดีพี่น้องมาพบกับสองสาวแคปากเซคือเก่าเนาะมื้อนี้สาวแคปากเซก็สิพาท่านผู้ชม เบิ่งรอบๆร้านของเก่าเนาะ ว่าพัฒนาขึ้นส่ำใดแล้วเนาะพี่น้องนี่ตอนนี้ก็ขุดคลองพี่น้องเพราะว่าคลองนี่สิมีแบบ เลี้ยงปลาหรือว่าสิเป็นน้ำพุก็บ่ฮู้คือกันเนาะพี่น้องสาวแคก็ อัดให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันนี่พี่น้อง นี่เนาะ แล้วจังแมคโครมา นี่ก็ถือว่าเลิกเติบอยู่ได้พี่น้อง นี่เนาะแล้วก็จะเฮ็ดสะพานข้ามคลองนี่สะพานพี่น้องนี่ ตอนนี้ก็มืดฝนพี่น้องโอ้ยฝนก็ใกล้สิตกแล้วเนาะ ฝนก็จะตกแล้ว ถ้าฝนตกนี่ลูกค้าบ่ค่อยมีพี่น้องก็ เซ็งคือกันเนาะเวลาจัดของไว้หลายนี่ของบ่ออกค่ะพี่น้อง เซ็งผักก็สิเหี่ยวจังซี่เนาะ นี่เบิ่งวิวดอกไม้อุ้ยสวยงามคักเนาะดอกไม้ที่ปลูกตอนนั้นแหละพี่น้อง ก็บ่ได้อ่านให้พี่น้องได้เบิ่งเลยเนาะนี่เบิ่ง เขาจะเอาเอาหินมาปูเลยพี่น้องหิน ก็สิย่างม่วนเนาะหินเพราะว่าหินก็สิกวงๆนี่พี่น้องโซนดอกไม้เป็นดอก สีใดก็มีนะพี่น้อง นี่ มีแต่งามๆทั้งนั้นเลย นี่เห็นไหมพี่น้องอยู่กลางๆค่ะบ่ทันได้ปูพี่น้องบ่ทันแล้ว ก็เลยสิเป็นเดินเนี่ยเนาะอยู่กลาง นี่เนาะคือจะแค่ยางมาอัดอัดบางนึง ตอนนี้ลูกค้ายังไม่ทันขาวพี่น้อง พุ่นนะเหมิดแห้งอีดี โอ้ยเหมิดคัก คือสิตกมาแห้งอยู่ดอกพี่น้องมื้อนี้ นี่เนาะหินเขาจะก็สิเอามาปูอีกพี่น้อง เดี๋ยวจะแค่พาเบิ่งไกลๆนี่เด้พี่น้อง อันนี้หินเขาจะก็สิปูนะสิปูทั่วแหละทางยางพี่น้อง บางสักแค่พาโลไปหอดแถวห้องพุ่นแหละเนาะโลไปว่า อืมช่วงฝนตก หญ้าก็เริ่มเกิดเลยพี่น้อง พุ่นนะเบิ่งผู้เพิ่นนาง โหนอกกระถมสักแค่ ร้านกับห้องสักแค่ก็บ่ได้ใกล้กันปานใดก็พอโอเคพี่น้องเบิ่งหญ้าพุ่นนะพี่น้อง ตอนหันตายหมดเลยเนาะฝนตกมาบ่พอขาจะเบิ่งพุ่นนะ บ่อยากสิบอกหญ้าเกิดขึ้นมาเต็มที่พี่น้องพุ่นนะ เขาเจ้าก็เอายามาฉีดอยู่เลยอยู่ได้ค่ะ แต่ก็คือเก่าเนาะ หญ้าปงขึ้นไวหลายพี่น้อง โอ้ย เหมิดก็เหมิดฝนฝนมายามใดแห้งหญ้ากระปงขึ้นนะ คืออยู่สวนอยู่บ้านเฮาเนาะพี่น้องบ่ทนแต่ทางหญ้าคะแนวนี่ แบบบ่ได้มีหยังสีดมีแต่เอา เอามีดเอาผาเนาะ เสียม ฟันออก ว่านะพี่น้อง ผักโขมบ้านเฮาจังซี่ก็สิมีน้ำเด้พี่น้องพัดอยู่เพบ่มีน้ำเนาะแปลกอะลี นี่เห็นบ่บ่ได้มีน้ำพอดีเด้พี่น้องผักโขม ก็คืออยู่บ้านซะแค่น้ำเต็มจับบ่ได้ได้นะคะ ตอนนี้ก็ฝนเริ่มลงเม็ดนั่นแหละพี่น้อง โอ้เครื่องบินเครื่องบิน เวลาฝนตกเครื่องบินอยู่เถิงหันสิบ่เปียกบ่เนาะพี่น้อง <laughs> สักแค่สิมักสงสัยแบบเออฝนตกนี่เครื่องบินสิบ่เปียกบ่เนาะ หรือว่าลมมาแห้งเครื่องบินสิอันนี้บ่เป็นตาย้านหั้นนะพี่น้อง คิดไปเองแล้วว่าบ่เคยขี่เครื่องบินตั้งแต่เกิดเนาะ นี่พี่น้องถ้าเป็นเครืออันนั้นได้กินได้พี่น้อง เครือหมักแตงโมเนาะแต่มันบ่แม่นเครือแตงโม เดแท้นี่บาทุ่งเพิ่นก็ตัดหญ้ามือหันตัดแป้นหมดเลยแท้นี่ เห็นไหมพี่น้องนี่ กำลังเริ่มเกิดขึ้นมาใหม่อีกแล้ว เบิ่งเบิ่งเบิ่งที่นอนของไก่บาทุ่งพี่น้องนี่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  เพิ่นเอาไว้ไก่นอนบ่ให้ยุงเข้าบ่ให้ยุงคบไก่เพิ่นเนาะ บางทีจังหักแพงส่ำใดพี่น้อง กลางคืนมายุงก็คบมันก็ไปแต่อีตนอีหลีแหละเพิ่นก็ เอามากางให้มันนอน เดี๋ยวเบิ่งตอนเห็น สบายดีตอนเห็นหน้าพี่น้องจะแค่ผ้าพี่น้องโละในหลานเนาะมึงนึงโละทัวเลยพี่น้องตอนนี้กะฝนกะ ตกลงมา ลงเม็ดเนาะ บรรยากาศในหลานก็เริ่มพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะพี่น้องก็ถือว่างามเนาะเขาเจ้าก็เอาหินมาใส่ เอาหินเอาหญ้ามาแต่ก็ยังบ่ทันแล้วพี่น้อง ถ้าเบิ่งแล้วซะแค่ก็สิรีวิวให้เบิ่งว่างามส่ำใดนะพี่น้องในหลาน ดอกไม้ก็งามงามที่ปลูกไปก็สวยงามเลยทีเดียวเนาะ ตอนนี้ก็มืดฝนแห้งพี่น้องพุ่นนะโล่มล่มเนาะสังเกตเบิ่ง บ่ทุ่งเพิ่นตกแต่งห้อง ถ้าฝนบ่สมควรเนาะ นี่ต้นนี้ก็ลูกค้าเข้ามาเลยเนาะ เข้ามาสิผู้ที่เป็นขั้นที่สามเลยพี่น้องตอนนี้ ขั้นที่สามนะเพราะว่ากับข้าวก็เสิร์ฟไปหมดเลยเนาะ เดี๋ยวสักแค่ก็สิ ไปละพี่น้องว่าเขาจะสิสั่งอีหยังอีกเนาะ เมื่อวานนี่ก็ขายดีอยู่ได้พี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ถ้าฝนตกถ้ามื้อใดฝนตกนี่ก็อยากเงียบแน่เพราะว่า กระท่อมเนาะอีกอย่างฝนตกเขาเจ้าก็บ่อยากออกจากบ้านนะพี่น้อง บรรยากาศก็น่านอนน่านอนพี่น้องเพราะว่าลมมาบรรยากาศวิวดีเนาะ แล้วก็แนมไปไสก็เห็นแต่ต้นไม้ค่ะพี่น้อง ง่วง <laughs> ว่าซะ พุ่นน่ะพี่น้องได้ยินบ่เสียงฟ้าฮ้องพี่น้อง หึมหึมหึมอยู่เนาะ ฝนตก นกกระจอกจะออกจากรังตอนหันยังน้อยสักแค่มากมากร้องเพลงแบบฝนตกแดดออกเนาะเวลาฝนตกแดดออกค่ะนะพี่น้อง เพราะว่า แม่ยายสักแค่พาร้องเพลงเนาะฝนตกแดดออก นกกระจอกจะออกจากรังบิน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 ไปอย่างมีความหวังเหมือนนั้นเนาะ บินไปทุกที่ทุกแห่ง จำบ่ค่อยได้เลยแต่ก่อนมักแบบ หลินในท้องไร่ท้องนาแบบ ร้องเพลงเวลาฝนตก แดดออกพี่น้อง มามาซุนี้แหล้วพี่น้องบ่ได้แบบ ไป เที่ยวเนาะหรือว่าไปงานวัดไปหยังจั่งซี้นะพี่น้อง ไปวัดไปหยังก็บ่ได้สู่ได้ไปเนาะมาพี่ได้ไปวัดเทื่อเดียวเอง อยู่หัวลำโพงสักแค่กะวันหยุดสักแค่ก็ได้ไปเนาะก็ได้ไปนั่นไปนี่หั้นนะพี่น้อง มานี่ก็มีเวลาไปอยู่เพราะว่าเข้าบ่ายสามแต่ว่า ก็ เวลาพักผ่อนอีกนะพี่น้องก็เลย บ่อยากไปไสเลย เสียงฟ้าหึมหึม โทรศัพท์บ่าวทุ่งเด้อนี่ก็จะเป็นหยังไงพี่น้องไกลสิตายเลยพี่น้องเพราะว่าเวลาชาร์จแบตเนาะก็ สิเป็นแบบคือว่าน้ำเข้าหั้นนะพี่น้อง เพิ่นก็สิเขียนว่า มันชื้นชื้นหั้นนะพี่น้องประมาณนั้นก็มีรูปหยดน้ำเนาะจักเฮ็ดแนวใดสิหายพี่น้อง ว่าสิพาไปหาหมอรักษาอยู่ดอก ก็เลยว่าเออก็สร้างเถอะว่าทุ่งใส่โทรศัพท์เครื่องเดียวกับสาวแคก็ได้เนาะ ถ้าเครื่องนั้นแบบพังไปก็ให้พังไปซะ บ่อยากซ่อมแปลง เพราะว่าก็บ่คือแต่ก่อนเนาะแต่ก่อนเพิ่นก็ใส่โทรศัพท์แบบโทรหาสาวแคเออหยังแต่ก่อนตะข้าเป็นโสดตอนนี้อยู่นำกันแล้วก็ใส่เครื่องเดียวก็พอแล้วนะ ยามแลงก็เห็นนกไปนอน เจ้าทำอะไร เนี่ย โอ้ฝ่าหอบว่าแล้ว ตอนเด็กก็อยากนอนแห้งแล้วเออ <laughs> เป็นน่ะลมพี่น้อง บะทุ่งจนมัดที่นอนไหวเนาะคุณนะที่ที่นอน มัดไหวพี่น้องท้าบ่มัดฝนสิสาดเมื่อเท่านี้เนาะ ก็เลยมัดไว้